สวัสดีค่ะ ห้องเรียนคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 มาพบกับครูกลาง kannika seekhangaew กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูกลางก็จะพาเด็กๆไปเรียนในเรื่อง การเปรียบเทียบน้ำหนัก ครูกลางจะพาเด็กๆไปเปรียบเทียบน้ำหนักของตัวเองกับของเพื่อนนะคะ ว่าใครจะมีน้ำหนักมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับกันอย่างไร เปรียบเทียบน้ำหนักของผักผลไม้ค่ะ ว่าสิ่งไหนมีน้ำหนักมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับกันอย่างไรนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียน เราไปทบทวนความรู้เดิมกันก่อนนะคะ ความสัมพันธ์ของหน่วยน้ำหนักค่ะ 1 กิโลกรัม เท่ากับ 10 ขีด 1 ขีด เท่ากับ 100 กรัม 1 กิโลกรัม เท่ากับ 1,000 กรัม เด็กๆพอจะจำได้ไหมคะ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันค่ะ ว่าเด็กๆจะจำกันได้หรือเปล่า ไปกันเลยค่ะ ทดสอบกันหน่อยจ้า 3 ขีด เท่ากับกี่กรัมเอ่ย ลองคิด ลองคิด ลองคิดค่ะ 1 ขีด เท่ากับ 100 กรัม เพราะฉะนั้น 3 ขีดก็ต้องเท่ากับ 300 กรัมนั่นเอง ไปกันต่อเลยค่ะ 900 กรัม เท่ากับกี่ขีดเอ่ย 1 ขีด เท่ากับ 100 กรัม เพราะฉะนั้น 900 กรัม เท่ากับ 9 ขีดนั่นเองค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ 20 ขีด เท่ากับกี่กิโลกรัม 1 กิโลกรัม เท่ากับ 10 ขีด เพราะฉะนั้น 20 ขีด เท่ากับ 2 กิโลกรัมค่ะ 3 ข้อผ่านไป ใครตอบครบได้ทั้ง 3 ข้อบ้างคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ 13 ขีด เท่ากับกี่กิโลกรัม กี่ขีด เอ๊ะ ใครได้คำตอบแล้วเนาะ 1 กิโลกรัม เท่ากับ 10 ขีด เอ๊ะ แต่นี้เกินมาอีก 3 ขีด เพราะฉะนั้นเราได้แค่ 1 กิโลกรัม กับอีก 3 ขีดนั่นเองค่ะ ใครได้คำตอบเท่ากับครูกลางบ้างคะ เยี่ยมเลยค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ 4 กิโลกรัม 7 ขีด เท่ากับกี่ขีดเอ่ย เอ๊ ยากไปมั้ย ยากไหมเนี่ย ไม่ยากแน่นอนค่ะ ใครได้คำตอบแล้วเร็ว มาแชร์คำตอบกับครูกลางได้เลยนะคะ 4 กิโลกรัม เป็นกี่ขีดคะ 4 กิโลกรัม เท่ากับ 40 ขีด เกินมาอีก 7 ขีด เราเอามารวมกันได้เลยค่ะ กลายเป็น 47 ขีดค่ะ ใครได้ 47 ขีดบ้างคะ เก่งมากเลยค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ ครึ่งกิโลกรัม เท่ากับกี่ขีด หรือกี่กรัม เอ๊ ครึ่งกิโลกรัมถึง 1 กิโลกรัมหรือยังคะ ยังไม่ถึงเลย 1 กิโลกรัม 10 ขีด เพราะฉะนั้นครึ่งกิโลกรัมก็ต้องมี 5 ขีดนั่นเอง หรือ 5 ขีดก็เท่ากับ 500 กรัมค่ะ 3 ข้อสุดท้ายนี้ใครตอบได้ครบทุกข้อบ้างคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ สุดยอดไปเลยค่ะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ เอาไปเลยค่ะ 100 คะแนนเต็ม เราไปเปรียบเทียบน้ำหนักกันต่อเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ การเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและกรัม หรือกิโลกรัมและขีด สิ่งที่มีน้ำหนักกิโลกรัมมากกว่าจะหนักกว่า ถ้าน้ำหนักเป็นกิโลกรัมเท่ากัน สิ่งที่มีน้ำหนักเป็นกรัมหรือขีดมากกว่าจะมีน้ำหนักมากกว่าค่ะ ถ้าเจอหน่วยต่างกันต้องเปลี่ยนหน่วยให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อนนะคะ จึงจะนำมาเปรียบเทียบกันค่ะ ครูกลางก็มีเกมมาให้เด็กๆเล่นนะคะ คู่ฉันอยู่ไหน เด็กๆพร้อมที่จะไปเล่นเกมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ คู่ฉันอยู่ไหน ครูกลางมีน้ำหนักมาให้ค่ะ 40 ขีด ครึ่งกิโลกรัม 100 กรัมค่ะ ให้เด็กๆตามหาคู่นะคะ ครูกลางก็มีคู่มาให้ค่ะ เป็นรูปภาพของมะเขือเทศค่ะ มันเทศค่ะ แล้วก็มะเขือยาวค่ะ เด็กๆช่วยกันตามหาคู่ให้เขาหน่อยสิคะ ไปดูคู่ของ 40 ขีด อยู่ที่คู่ไหนเนาะ 40 ขีดคู่กับอะไรคะ มันเทศนั่นเองค่ะ 40 ขีดหรือ 4 กิโลกรัม ครึ่งกิโลกรัมละคะ เป็นของน้ำหนักของอะไรคะ น้ำหนักของมะเขือยาวนั่นเองค่ะ ครึ่งกิโลกรัม หรือ 5 ขีด หรือ 500 กรัม มะเขือเทศ หนักเท่าไหร่คะ เหลือข้อเดียวค่ะ 100 กรัมนั่นเอง 100 กรัม หรือ 1 ขีดค่ะ ใครทำครบได้ทั้งหาคู่เจอทั้ง 3 ข้อบ้างคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ มาหาคู่กันต่อเลยนะคะ 15 ขีดค่ะ 6 กกจุด 700 กจุด เอ๊ะ อันนี้คืออะไรเนาะ 6 กกก็คือ 6 กิโลกรัม 700 กจุดคือ 700 กรัมนั่นเอง 1,000 กจุด ก็คือ 1,000 กรัมนั่นเองค่ะ ไปตามหาคู่กันหน่อยสิคะ รูปภาพมีอะไรบ้างเอ่ย สับปะรดค่ะ น้ำหนักของแตงโมค่ะ น้ำหนักของมะเขือเทศอีกแล้วค่ะ เอ๊ะ จับคู่กันหน่อยสิคะ ใครได้คำตอบแล้ว ตามมาเลยค่ะ 15 ขีดค่ะ น้ำหนักของอะไรคะ เก่งมากค่ะ น้ำหนักของแตงโมนั่นเอง 15 ขีดก็คือ 1 กิโลกรัมกับอีก 5 ขีด หรือ 1 กิโลกรัมกับอีก 500 กรัมนั่นเองค่ะ 6 กิโลกรัม 700 กรัม เป็นน้ำหนักของอะไรคะ น้ำหนักของมะเขือเทศนั่นเองค่ะ 6 กิโลกรัมกับอีก 700 กรัม หรือ 6 กิโลกรัม 7 ขีดนั่นเองค่ะ 1,000 กรัมนะคะ น้ำหนักของอะไรเอ่ย น้ำหนักของสับปะรดนั่นเองค่ะ 1,000 กรัม หรือ 1 กิโลกรัมค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ทำได้ครบทั้ง 3 ข้อไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ครูกลางจะพาเด็กๆไปเปรียบเทียบสิ่งของนะคะ ว่าสิ่งใดจะมีน้ำหนักมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปลุยกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ อะไรหนักกว่า ครูกลางมีภาพพริกแห้งหนัก 200 กรัมค่ะ หอมแดงหนัก 5 ขีดค่ะ เอ๊ หน่วยเหมือนกันไหมคะเด็กๆ หน่วยไม่เหมือนกันค่ะ หน่วยไม่เหมือนกัน เราก็ต้องทำให้หน่วยมันเหมือนกันก่อนนะคะ จะทำกรัมเป็นขีดหรือขีดเป็นกรัมก็ได้ค่ะ 100 กรัมเท่ากับ 1 ขีด ดังนั้น พริกแห้ง 200 กรัมหนัก 2 ขีดนั่นเอง หอมแดงหนัก 5 ขีด หรือ 500 กรัมนั่นเองค่ะ มีหน่วยเหมือนกันแล้วนะคะ มีทั้งกรัมและขีด ดังนั้น อะไรหนักกว่าคะ หอมแดงหนักกว่าพริกแห้งนั่นเองค่ะ 500 กรัมมากกว่า 200 กรัม หรือ 5 ขีดมากกว่า 2 ขีดนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่อะไรเบากว่า ครูกลางมีภาพ ปูหนัก 2 กิโลกรัม 3 ขีดค่ะ กุ้งหนัก 13 ขีดค่ะ เอ๊ะหน่วยเหมือนกันไหมคะ มีปูหนัก 2 กิโลกรัมค่ะ กับอีก 3 ขีด แต่กุ้งหนัก 13 ขีดค่ะ เราต้องทำหน่วยให้มันเท่ากันค่ะ เปรียบเทียบจาก 1 กิโลกรัมเท่ากับ 10 ขีดนั่นเองค่ะ ดังนั้น ปูหนัก 23 ขีดนั่นเองค่ะ กุ้งล่ะคะ กุ้งหนัก 13 ขีด ทำเป็นกิโลกรัมเป็นขีดได้เท่าไหร่คะ 1 กิโลกรัม 3 ขีดนั่นเองค่ะ เปรียบเทียบกันได้หรือยังคะ อะไรเบากว่า กุ้งเบากว่าปูนั่นเองค่ะ กุ้งหนัก 13 ขีด แต่ปูหนัก 23 ขีดค่ะ กุ้งเบากว่าแน่นอนค่ะ หรือ 1 กิโลกรัม 3 ขีด เบากว่า 2 กิโลกรัม 3 ขีดค่ะ มาดูกันต่อนะคะ อะไรหนักกว่า ครูกลางมีภาพหมึกหนัก 25 ขีดค่ะ ปลาหนัก 3 กิโลกรัม 200 กรัมค่ะ เอ๊ะหน่วยไม่เหมือนกันอีกแล้วค่ะ เปรียบเทียบอะไรดีคะ 100 กรัม เท่ากับ 1 ขีดนั่นเอง เอหมึกหนัก 25 ขีด เป็นเท่าไหร่ดีคะ 2 กิโลกรัม 5 ขีด หรือ 2 กิโลกรัม 500 กรัมค่ะ ปลาหนัก 3 กิโลกรัม 200 กรัม หรือ 3 กิโลกรัม 2 ขีดนั่นเองค่ะ เปรียบเทียบกันได้หรือยังคะ อะไรหนักกว่า ปลาหนักกว่าหมึกนั่นเองค่ะ ปลาหนัก 3 กิโลกรัม 200 กรัม หรือ 3 กิโลกรัม 2 ขีด หนักกว่าหมึก หมึกหนัก 2 กิโลกรัม 500 กรัม 2 กิโลกรัม 5 ขีด ข้อนี้ง่ายๆค่ะ ดูที่กิโลกรัมก่อนเลยค่ะ เพราะกิโลกรัมมีน้ำหนักมากกว่าค่ะ เรามาต่อกันสักอีกหนึ่งข้อค่ะ อะไรเบากว่า ครูกลางมีภาพถั่วฝักยาวหนัก 3 กิโลกรัม 4 ขีดค่ะ คะน้าหนัก 3 กิโลกรัม 200 กรัมค่ะ กิโลกรัมเท่ากันนะคะ แต่แตกต่างกันที่ขีดและกรัม เราก็ทำกิโลกรัมเป็นขีด หรือกิโลกรัมเป็นกรัมได้ค่ะ หรือทำขีดให้เป็นกรัม มาดู 1 กิโลกรัมเท่ากับ 10 ขีด ถั่วฝักยาวหนัก 3 กิโลกรัม 400 กรัม หรือ 3 กิโลกรัม 4 ขีดนั่นเอง คะน้าหนัก 3 กิโลกรัม 200 กรัม ก็คือ 3 กิโลกรัม 2 ขีดค่ะ เปรียบเทียบกันได้หรือยังคะ อะไรเบากว่า 3 กิโลกรัมเท่ากันค่ะ มาดูที่กรัมและขีดนะคะ ถั่วฝักยาว 3 กิโลกรัม 400 กรัมค่ะ คะน้า 3 กิโลกรัม 200 กรัมค่ะ เปรียบเทียบกันได้หรือยังคะ ได้ค่ะ หรือจะเปรียบเทียบถั่วฝักยาวหนัก 3 กิโลกรัม 4 ขีด คะน้าหนัก 3 กิโลกรัม 2 ขีดได้นะคะ สรุปว่า อะไรเบากว่าคะ คะน้าเบากว่าถั่วฝักยาวนั่นเองค่ะ ใครได้คำตอบเหมือนครูกลางบ้างคะ เยี่ยมไปเลยค่ะ เด็กๆพอจะทำได้ไหมคะ ครูกลางเชื่อว่าเด็กๆทำได้แน่นอนค่ะ ฝึกฝนบ่อยๆนะคะ และเด็กๆก็จะเปรียบเทียบน้ำหนักได้คล่องขึ้นค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ได้เรียนการเปรียบเทียบน้ำหนักของสิ่งของต่างๆแล้ว เด็กๆพอจะเข้าใจไหมคะ เรามาช่วยกันสรุปหน่อยสิคะว่าการเปรียบเทียบน้ำหนักของสิ่งของต่างๆ เปรียบเทียบได้อย่างไรบ้าง การเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและกรัม หรือกิโลกรัมและขีด สิ่งที่มีน้ำหนักกิโลกรัมมากกว่าจะหนักกว่านั่นเอง แต่ถ้าน้ำหนักเป็นกิโลกรัมเท่ากัน สิ่งที่มีน้ำหนักเป็นกรัมหรือขีดมากกว่าจะมีน้ำหนักมากกว่าเช่นกันค่ะ อย่าลืมว่าถ้าหน่วยต่างกันต้องเปลี่ยนหน่วยให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อนนะคะ จึงจะนำมาเปรียบเทียบกัน ครูกลางเชื่อว่าเด็กๆต้องทำได้แน่นอนค่ะ ฝึกฝนบ่อยๆนะคะ และเด็กๆจะคล่องเองค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ครูกลางขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ